อย่าเบียดนะ ขออย่าเบียดนะตรงนี้เนี่ยครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ถอยหน่อยครับ
ขอทาง
อยู่แล้วค่ะกันอยู่แล้ว
ยัดยัด ยัดยัดซ้ายเลยได้พี่
ครับถอยครับ
ถอยครับถอยครับขยายขยายวงหน่อยฮะขยายออกมานิดนึงครับขยายนิดนึงครับ ขยายออกมานิดนึงครับ
ไม่เบียดไม่เบียดอยู่แล้วนะคะ ณเดชน์สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เบียดเข้ามานะครับ
ครับผม โทษนะครับจะเบียดเข้ามา
อย่า ขอถอยนะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต พี่โอ๊ต
วิ่งได้ไหมพี่ได้ณเดชน์จริงเดี๋ยวเดี๋ยวมีถอดเดี๋ยวมีถอด
ใครจะมุดเลยเอาเลยเอาเลย
เฮนะครับเฮนะหนึ่งสองสามเฮนะ
หนึ่งสองสาม
ดันฝั่งพี่ถอย
ช่างภาพถ่ายรูปไม่ได้ครับ
ขอโทษนะครับช่างภาพถ่ายรูป พี่ฮอตพี่ดันออกมาเลย กล้องซูมได้ก็ซูมกันเข้าไปครับ จะเข้าไปใกล้ทำไม
ได้ได้
พี่อย่าดันมาครับพี่เขาถ่าย
นะครับวิดีโอครับเฮเฮนะเฮเฮนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เฮนะ วิดีโอนะ
รู้แล้วไม่ดันค่ะ
ด้านหลังรบกวนอย่าดันด้านหน้านะคะ ด้านหลังรบกวนนิดนึงนะคะขอความกรุณา อย่าดันมาด้านหน้านะคะ
ชูป้ายชูป้าย
ไม่เกี่ยวข้องนะคะ กรุณาเดินเข้าไปด้านหลังนะคะ เส้นที่เราเนี่ยได้วางไว้แล้วนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ รบกวนนิดนึงนะคะรบกวนเดินออกเลยนะคะ
ดันนะคะเดี๋ยวข้างหน้าล้มนะคะ ดันนะคะ อย่าดันมานะคะเดี๋ยวข้างหน้าล้มนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันค่ะงั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่เลยทางเดอะมอลล์เลยที่มาให้เกียรติเลยค่ะสำหรับการถ่ายรูปในครั้งนี้ค่ะ กับกิจกรรมดีๆแบบนี้เลยกับมินิเมท
ดีครับผม